สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ผมชาติจาก HYPER PIXEL นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับอุปกรณ์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมาจากค่ายเครื่องเสียงที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานนะครับ และนี่ก็คือ Edifier ดับเบิลยู เอช เจ็ดร้อย เอ็น บี นั่นเองครับ โอ้มาดูในฝั่งของตัววัสดุกันดีกว่าครับ วัสดุเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ตรงที่เป็นสีออกงาช้าง แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้นะครับ Edifier เป็นสีทอง เท่มากๆ ตัวหูฟังด้านข้างตัวนี้จะราบเรียบนะครับ แต่ว่าตรงคอของเขาเนี่ยจะมีการระบุข้างซ้ายข้างขวาอยู่นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นวัสดุที่เป็นหนังตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมจะเป็นหนังบางๆนิ่มๆเลย ส่วนข้างในกุด้วยผ้านั่นเองครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามันเป็นแบบ foldable นะครับ ก็คือสามารถพับได้ นี่เห็นไหมเวลาเก็บใส่กระเป๋ามันจะประหยัดพื้นที่ Soft Touch ด้านบนตรงนี้เป็นหนังนะครับ ในขณะเดียวกันด้านบนนี้ก็สามารถยืดออกมาได้ ตรงนี้โครงเป็นโลหะนะ ข้างล่างของเจ้าสองตัวนี้เขาจะมีตัวรูเชื่อมต่อต่างๆนานา ทางข้างขวานะครับจะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ในอีกข้างหนึ่งก็จะเห็นว่ามีแค่รูเปล่าๆ แต่ว่ารูสองอันนี้ที่อยู่เนี่ยจะเห็นว่าทั้งซ้ายและขวาจะมีรูเล็กๆตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นรูไมโครโฟนนั่นเองครับในขณะเดียวกันถ้ามองจากด้านบนของหูฟังเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะมี ห่วงดำๆนี่ซ่อนอยู่เห็นไหมใช้ในการรับเสียงบรรยากาศ กรณีที่เราใช้โหมดนะครับที่เป็น ambient sound นะครับ ตัวนี้เป็นสี Ivory งาช้างนะครับ ที่ครอบหูจะเป็น Memory Foam นะครับเขาเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธ ห้าจุดสาม นั่นเองครับเขาสามารถเอาไปใช้งานเชื่อมต่อนะครับพร้อมกันได้ถึง สอง อุปกรณ์ด้วยกัน ตัวนี้จะมี driver ขนาดใหญ่ สี่สิบ มิลลิเมตร เป็นแบบ Dynamic Driver นะครับ การตอบสนองความถี่นะครับ ตัวนี้รองรับตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ ยังรองรับ Audio Codec นะครับแบบ เอส บี ซี นะครับ ยังมีระบบตัดเสียงรบกวนนะครับแบบ เอ เอ็น ซี หรือ Auto Noise Cancelling นะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ถึง สามสิบสอง เดซิเบลเลยนะครับ ก็ยังมีระบบ อี เอ็น ซี นะครับ ตัดเสียงรบกวนภายนอกขณะที่ใช้ไมโครโฟนในการสนทนาอยู่นั่นเองครับ นอกจากจะมี Auto Noise Cancelling แล้วก็ยังมี Ambient Sound นะครับ ก็ยังมีระบบของ Gaming Mode นะครับ มีความหน่วงเนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ millisecond นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังเสริมประสิทธิภาพการใช้งานนะครับ โดยแอปพลิเคชันของ Edifier Connect App นั่นเองครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่อยู่ภายในถึง ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ กรณีที่คุณเปิดโหมด Auto Noise Cancelling ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบห้า ชั่วโมงครับ แต่ถ้าเกิดคุณปิดโหมด Auto Noise Cancelling เนี่ย ตัวนี้จะอยู่ที่ หกสิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ การชาร์จไฟ ห้าร้อย มิลลิแอมป์จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย ตัวนี้ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ก็จะเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ น้ำหนักของตัวหูฟังทั้งเซตนี้เพียง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมเท่านั้น วิธีการเปิดใช้งานนะครับให้เรากดปุ่มตรงกลางค้างไว้สามวิครับซึ่งปุ่มตรงกลางก็คือปุ่มตรงนี้นั่นเองครับเห็นนะที่เป็นปุ่มตรงกลางอ่าก็จะมีไฟสีเขียวเด้งขึ้นมาที่ตรงตัวบลูทูธแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นกระพริบแดงเขียวแบบนี้แปลว่ามันกำลังมองหาคลื่นสัญญาณที่จะทำการเชื่อมต่อบลูทูธนั่นเองครับแล้วก็ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ Edifier Connect ครับพอเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเปิดขึ้นมาหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับให้มองหาอันที่สองที่เป็นแถบสีฟ้านะครับที่เขียนว่า Noise Cancelling Series นะครับพอกดเข้าไปปั๊บเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยครับก็จะเจอตัว ดับเบิลยู เอช เจ็ดร้อย เอ็น บี แบบนี้กดเข้าไปเลยครับเสร็จแล้วก็ถามว่าเนี่ย device ยังไม่ได้ทำการเชื่อมต่อนะให้เรากด to connect ก็จะพบว่าเจอ Edifier เจ็ดร้อย เอ็น บี อ่าเสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปเลยครับทำการจับคู่ครับทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมไฟจะขึ้นมาเป็นสีเขียวกระพริบแค่นั้นนะครับซึ่งตอนนี้เท่ากับว่าตัวหูฟังเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วเนาะพอเข้าไปที่แอปพลิเคชันของหูฟังเนี่ยตอนนี้เราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็จะขึ้นสีเขียวขึ้นมาว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองทำการฟังเสียงเพลงนะครับผ่านเจ้าตัวหูฟังตัวนี้ดูนะครับว่าคุณภาพและเสียงนั้นออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้มาดูในส่วนของตัวโปรไฟล์เสียงกันดูดีกว่านะครับเท่าที่ลองฟังมานะครับในส่วนของตัวแรกที่เป็นตัวคลาสสิกมันจะให้เสียงมาค่อนข้างแบนๆนะครับไม่มีโทนไหนเด่นเป็นจริงจริงจังๆสักเท่าไหร่แต่ว่าตัวที่ผมชอบแล้วก็โดดเด่นเป็นพิเศษเนี่ยนั่นคือตัวป๊อปนั่นเองครับจะได้ในส่วนของเสียงกลางนะครับขึ้นมารวมถึงตัวเสียงเบสที่ค่อนข้างแยกออกมาเป็นลูกชัดเจนนะครับถัดมาครับในส่วนของตัว classical นะครับจะให้เสียงกลางกับเสียงแหลมเด่นชัดมากๆแล้วก็เสียงลอยนำออกมาเลยนะครับสายฟังพอดแคสต์ผมแนะนำ classical นะครับแล้วก็สุดท้ายร็อกนั่นเองครับจะให้ในส่วนของกลางกับเบสมาค่อนข้างเยอะนะครับเสียงมันดูกระชับเบสมันไม่ย้วยมากเพราะฉะนั้นตัวนี้คุณภาพเสียงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับในส่วนของสเปคและการใช้งานโดยรวมเนี่ยก็ถือได้ว่าน่าสนใจสุดๆไปเลยครับ อ่าคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดลองนะครับสนทนาผ่านเจ้าตัวหูฟังของ Edifier นะครับผมให้ทีมงานเนี่ยเดินออกไปที่นอกอาคารของสตูดิโอของเรานะครับแล้วก็ไปอยู่ริมถนนใหญ่เลยดูซิว่าเสียงสนทนาของเจ้าตัว Edifier ตัวนี้จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้เอ่อเดินออกมาแล้วครับผม
อ่าตอนนี้พยายามยืนใกล้ๆถนนนิดนึงตรงท้ายๆรถหน่อย
อีกนิดก็จะชนแล้ว
อ่าเอาให้มันชนไปเลยครับอยากฟังเสียงครับ <laughs> ได้ อ่าตอนนี้เป็นไงฮะรถเยอะไหมฮะแถวนั้น
ตอนนี้รถกำลังวิ่งเยอะมากเลยครับผม
อ๋ออันนี้คือรถวิ่งเยอะแล้วเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ผมไม่ได้ยินเสียงลาดยางกับเสียงยางแบบบดกันนานๆครั้งเองนะเบามากเลย
แล้วก็เสียงที่ได้ยินก็ ออกแหลมๆชัดเจนครับผม
อ๋อออกไปทางโทนเสียงแหลม
ใช่ครับผม
อ่าฮะแล้วใส่หูฟังแบบครอบหูแบบนี้มันได้ยินชัดขึ้นไหม
ตอนนี้ได้ยินชัดเจนมากเลยครับผม
โอ้ดีจังตอนนี้ผมได้ยินเสียงคล้ายๆเสียงรถใหญ่ป่ะเสียงรถบรรทุกเสียงอะไรเขาวิ่งผ่านคุณใช่ไหม
ใช่ครับมีรถวิ่งผ่านตลอดเลย
เออแต่ว่ามันมันได้ยินแบบวึบวึบบางๆแค่ตอนแบบน่าจะตอนที่ใกล้คุณมากๆอ่ะตอนนี้คุณลองเดินไปทางซ้ายเลยไปทางขวานะครับว่าดูถ้าว่าสัญญาณมันสวิงหรือหลุดหรือว่าเสียงขาดขาดหายหายนะฮะ
ไม่มีไม่มีขาดหายเลยครับเสียงชัดเจนดี
เออเสียงคุยปกติเอ้ยแต่ทางเราก็ได้ยินเสียงคุยปกตินะ ไม่ต่างกับหูฟังทั่วไปเลยนะไอ้เนี้ยปกติเลยอ่าก็โดยรวมก็เสียงก็ดีนะก็เสียงก็ฟังชัดดีนะอันนี้ก็เป็นเสียงของการสนทนาในสถานการณ์จริงนะกับถนนที่มันแบบโอ้โหรถคนวิ่งกันเยอะๆเลยเสียงมันออกมา smooth เป็นปกติเลยเออก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับตัวนี้ คราวนี้มาสรุปเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของอุปกรณ์ชิ้นนี้กันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือราคามันอยู่ในเกณฑ์รับได้นั่นเองครับอย่างดีที่เราชอบเลยก็คือน้ำหนักมันเบาพับเก็บได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับข้อดีถัดมานะครับนั่นก็คือผิวสัมผัสนั่นเองครับทำให้การใส่ค่อนข้างสบายมากๆครับถัดมาก็คือในส่วนของโครงสร้างและองค์ประกอบเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงไว้ใจได้นะครับอันนี้มาพูดถึงข้อดีอีกข้อนึงนะครับที่น่าสนใจของเขานะครับนั่นก็คือเขาสามารถ pairing พร้อมกันถึงสองอุปกรณ์ได้สิ่งหนึ่งที่บอกว่าเป็นข้อด้อยก็อาจจะบอกได้นั่นก็คือเรื่องของการตัดเสียงตอนใช้ไมโครโฟนนั่นเองครับเจ้าตัวนี้บางทีมันจะตัดเสียงรบกวนออกค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เสียงอาจจะดูแบนพร่ามัวหรืออาจจะดูฟังขาดขาดหายหายเพราะเนื่องจากว่าคลื่นเสียงมันชนกันนั่นเองครับคุณคิดเห็นอย่างไรชอบรุ่นนี้หรือไม่หรือชอบสีอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมวชาติศรีและทีมงาน HYPER PIXEL ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าคลิปหน้าครับวันนี้ผมวชาติศรีขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปฟังเพลงต่อแล้วครับ Hyper Pixel.